สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็กลับมาพบกับคณิตง่ายๆ by ครูโอ๊ตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ เราจะมาต่อยอด ในเรื่อง ความรู้ที่เราได้เรียนมานะครับ วันนี้ในบทที่ 7 การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนและรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนาน นะครับ สำหรับในครั้งที่แล้วนะครับ เราสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและสี่เหลี่ยมด้านขนานได้แล้ว ที่เป็นรูปภาพที่เขากำหนดให้ ไม่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมธรรมดาหรือ พื้นที่ที่ระบายสี นะครับ โดยการประยุกต์ใช้ความรู้ในการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมที่ได้กล่าวไป นะครับ สำหรับวันนี้ ก็จะเป็นสิ่งที่ ยากขึ้นมาอีก เป็นบทประยุกต์ที่จะต้องใช้จินตนาการในการ จินตนาการรูปภาพออกมาจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือเรื่องอะไร เราไปดูกันเลย สำหรับในวันนี้นะครับคุณครู ให้นักเรียนเปิดไปที่แบบฝึกหัดในหน้า 88 นะครับ จะสังเกตว่า เป็น โจทย์ปัญหา จำได้ไหมครับคุณครูเคยสอนมานะครับ การหาคำตอบของโจทย์ปัญหาที่เป็นตัวหนังสือแบบนี้ เราจะต้องแปลงออกมาให้เป็น ประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือแปลงออกมาให้เป็นตัวเลข ที่มันสามารถคำนวณ หาคำตอบได้ แต่ในเรื่องของการหาพื้นที่เนี่ย เราก็ต้องแปลงออกมาเหมือนกัน แต่ในบางทีอาจจะไม่ได้แปลงมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ แต่เราจะต้องจินตนาการออกมาให้เป็น รูปภาพให้ได้ อย่างเช่นในข้อ1ครับ พื้นที่โต๊ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ 50.25 เซนติเมตร ต้นต้องการ ติดแผ่นกันกระแทกรอบโต๊ะ เขาต้องเตรียมแผ่นกันกระแทกยาวอย่างน้อย กี่เซนติเมตร แผ่นกันกระแทกรอบโต๊ะเห็นไหมครับ ถ้านักเรียนดูจากในรูปเนี่ย ถ้าดูจากในรูปแผ่นกันกระแทกมันก็คือแผ่นที่เป็นสีดำ ติดด้านข้างโต๊ะ แบบนี้ นะครับ ดังนั้น แผ่นกันกระแทกที่เขาต้องเตรียมเนี่ย มันก็เหมือนกับการ เตรียม แผ่นกันกระแทก ให้มี ความยาวเท่ากับ อะไรครับ ความยาว รอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองเห็นไหมครับ ถ้าคุณครูมองจากมุมบนเนี่ย แผ่นกันกระแทกของเราก็จะ มีความยาว อย่างน้อยนะครับ เท่ากับ เส้นรอบรูป หรือความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง <laughs> แล้วรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เขากำหนดมาให้ครับ ยาวด้านละ 50.25 เซนติเมตร สี่เหลี่ยมจัตุรัสของเรายาวเท่ากันทั้ง4ด้านใช่ไหมครับดังนั้น การหาความยาวรอบรูปครับ วิธีทำนะครับ หาความยาว รอบรูป ของ โต๊ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ได้ว่ายังไงครับ ความยาวรอบรูปนะครับสีด้านมันเท่ากัน เราก็เอาแต่ความยาวของแต่ละด้านมาบวกกันใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ 50.25 ฝั่งนี้ก็ 50.25 ฝั่งนี้ก็ 50.25 ฝั่งนี้ก็ 50.25 มันก็เหมือนกับ การเอา 4 คูณกับ ความ ยาวด้าน ใช่ไหมครับมี4ด้านยาวเท่ากันก็คือเอา4มาคูณความยาวด้านเลย นะครับ เท่ากับ4คูณกับความยาวด้านคือ 50.25 คุณครูขอพื้นที่ตรงนี้นิดนึง 50.25 คูณ 4 4 5 20 ทด 2 4 2 เป็น 8 ตัวทดอีก 2 เป็น 10 ทด 1 4 0 ได้ 0 ทด 1 4 5 20 จุดทศนิยม 2 ตำแหน่ง ตอบ 201 เซนติเมตร เราก็ตอบเลย ตอบนะครับ เอาจากสิ่งที่โจทย์ถามมาครับ ต้องเตรียม แผ่น กันกระแทก ยาว อย่างน้อย 201.00 ไม่ต้องเขียนเลยก็ได้นะครับ 201 เซนติเมตร ไปในข้อถัดไปเลยนะครับ นี่ ขอบบ่อเลี้ยงปลาแห่งหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง 25.5 เมตร ยาว 60.25 เมตร วิชัยทำรั้วลวดหนาม รอบขอบบ่อ 3 ชั้น ต้องใช้ลวดหนามยาวอย่างน้อยเท่าไหร่ ดูจากในรูปครับเห็นไหมครับเขาทำ รั้วลวดหนาม รอบ ขอบบ่อ 1 รอบจะเท่ากับความยาวของ เส้นรอบรูปใช่ไหมครับ 1 รอบ แต่ ถ้า 3 รอบก็เอา 3 มาคูณกับ ความยาวของเส้นรอบรูปนั่นเอง เราได้แนวคิดแล้วนะครับ เราก็มาวาดรูปสักนิดนึง วิธีทำ วาดรูปสักนิดนึงครับ นี่คือ ถ้ามองจากมุมบนนะครับ นี่คือรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากที่เป็นบ่อปลาของเรา เขาบอกว่ากว้าง 25 กว้าง 25.5 เมตร ยาว 60.25 เมตร รู้ด้านกว้างด้านยาวฝั่ง ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะต้องมีความยาวเท่ากันใช่ไหมครับ ดังนั้นฝั่งนี้ก็ 25.5 เมตร ฝั่งนี้ก็จะ 60.25 เมตร เช่นเดียวกัน เรามาดูสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะครับ ต้องใช้ลวดหนามยาวอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับ ก็จะต้องใช้ ลวด หนาม ยาว อย่างน้อย 3 คูณ ครูขอเขียนบรรทัดล่างครับ ยาวอย่างน้อย 3 คูณ ความยาว รอบรูป 3 คูณความยาวรอบรูปของ สี่เหลี่ยมมุมฉากของเรานะครับคิดออกมาเลย เท่ากับ 3 คูณกับความยาวรอบรูปคุณครูเอาสีด้านมาบวกกันเลยนะครับ คูณ 60.25 บวก 25.5 บวก 60.25 บวก 25.5 คิดในวงเล็บออกมาก่อน คิดในวงเล็บออกมาก่อนครับ ครูขอคิดอย่างรวดเร็วเลยนะครับ 25.5 บวกกับ 60.25 ครับ ได้ 5 ได้ 7.0 บวก 5 ได้ 5 6 บวก 2 ได้ 8 บวกกับตรงนี้ 60.25 บวก 25.5 ก็เท่ากัน 85.75 ทีนี้บวกกันออกมาเหมือนเดิม ได้เลยครับ บวกกันออกมาแล้ว 5 บวก 5 เป็น 10 ทด 1 7 บวก 7 เป็น 14 ตัวทดอีก 1 เป็น 15 ทด 1 5 5 เป็น 10 ตัวทด 1 เป็น 11 ทด 1 8 บวก 8 เป็น 16 เป็น 17 ทีนี้เราก็ได้คำตอบออกมาแล้วครับหาคำตอบออกมาครับ ขอพื้นที่เพิ่มเติมตรงนี้หน่อย 171.5 คูณ 3 ครับ 3 5 15 ทด 1 3 1 เป็น 3 เป็น 4 3 7 21 ทด 2 3 1 เป็น 3 เป็น 5 จุดทศนิยม 1 ตำแหน่ง ตอบครับ 514.5 เมตร ทีนี้ตอบเขียนตอบหน่อยว่า ต้องใช้ ลวดหนาม ยาวอย่างน้อย 514.5 เมตร โอเคนะครับพยายามมองภาพให้ออกครับสิ่งที่ยากของมันไม่ได้อยู่ที่การคำนวณ นะการคำนวณเห็นไหมครับโอ้โหเราเรียนมาหมดแล้วบวกลบคูณหารแต่เราจะต้อง จินตนาการรูปภาพออกมาให้ได้ ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ มันสามารถแปลงออกมาเป็นรูปภาพ เป็นรูปอะไร และเมื่อแปลงออกมาเป็นรูปภาพแล้ว เราจะใช้วิธีการไหนในการหาคำตอบเราจะใช้พื้นที่หรือใช้ความยาวรอบรูปนะครับ ต่อไป กระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแผ่นหนึ่ง มีความยาวรอบรูป56 เซนติเมตร มีด้านหนึ่งยาว 12.5 เซนติเมตรอีกด้านหนึ่งจะยาวเท่าใด ตรงนี้แน่นอนครับนักเรียน สี่เหลี่ยมมุมฉาก สี่เหลี่ยมมุมฉาก ความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปเนี่ยครูขอใส่เป็นสีแดงแล้วกัน ความยาวรอบรูปเนี่ย56 เซนติเมตร มีด้านหนึ่งยาว 12.5 เซนติเมตรกำหนดมาด้านใดก็ได้ครับเมื่อรู้ด้านหนึ่งยาว 12.5 เซนติเมตรด้านที่อยู่ตรงข้ามกันก็จะต้องยาว เท่ากัน ดังนั้นเราก็จะเหลือความยาวของ อีก2ด้านที่เรายังไม่รู้ใช่ไหมครับ นะครับเขาถามว่าอีกด้านอีกฝั่งหนึ่งนะจะยาวเท่าไหร่ เราอยากรู้ เรารู้ความยาวโดยรอบแล้ว และรู้ความยาวด้านข้าง2ด้าน ใช่ไหมครับ เราก็ เอาความยาวรอบรูปลบ ด้าน2ด้านนี้ออกมา ก็จะได้ความยาวที่เหลือนะครับก็คือตรงนี้ที่คุณครูไฮไลท์ แต่ความยาวด้าน มันมีแค่ด้านเดียว ดังนั้น เมื่อเราลบกันออกมาแล้วเราก็เอาผลลัพธ์ที่ได้นั้นไปหารด้วย2โอเคนะครับวิธีการคิดนะครับ วิธีทำ ความยาว ด้านอีกด้านหนึ่ง เท่ากับ ความยาวรอบรูปใช่ไหมครับความยาวรอบรูป56เซนติเมตร ลบ 12.5 เซนติเมตรแต่ 12.5 เซนติเมตรมันมีกี่ด้าน2ด้าน ก็จะต้องลบด้วย 12.5 มี2ด้านก็เอามาบวกกัน เห็นไหมครับลบด้านที่มัน ไม่ต้องการออกไป หารเหมือนที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ครับ เมื่อได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วมันจะเป็นความยาวของ2ด้านที่เหลือ แต่ความยาวด้านที่เราต้องการมันต้องการแค่ด้านเดียวเพราะมันยาวเท่ากันใช่ไหมครับเราก็จะต้องหารด้วย2เป็นอันเสร็จสิ้น มาหาคำตอบกันครับ56ลบตรงนี้บวกกันได้25ส่วนด้วย2 56ลบ25ได้ แล้วอะไรครับ6 5ลบกันเหลือ1 5ลบ2เหลือ3 31ส่วน2หาคำตอบออกมาตรงนี้จะได้ 15.5 เซนติเมตร โอเคนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ คุณครูก็จะ ให้เรากลับไปทำข้อ4ด้วยตัวเอง จะให้กลับไปทำข้อ4ด้วยตัวเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในวัน ศุกร์ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ตั้งใจเรียนและรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดี เดินออกไปข้างนอก หรือต้องเดินทางไปไหน ป้องกันตนเอง ป้องกันคนรอบข้าง รับผิดชอบต่อสังคม ขอให้ปลอดภัยและ พบกันที่โรงเรียน บ๊ายบายนักเรียนทุกคน